สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขนส่งชื่อดังส่งของ ยี่สิบ วันไม่ถึงทิ้งดองไว้ที่สาขาเป็นประเด็นให้เกิดดราม่าอีกแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกออนไลน์พากันวิพากษ์วิจารณ์เรื่องบริการส่งของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งโดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพัสดุมากมายกองสูงเป็นภูเขาซึ่งดองเอาไว้ ยี่สิบ วันแล้วยังไม่ได้รับของเจ้าของโพสต์ได้ส่งพัสดุไปยังปลายทางซึ่งต้องผ่านคลังพัสดุคลองเตยแต่ของคาอยู่ที่นั่นกว่า สิบ วันแล้วเมื่อเช็คจากสถานะพัสดุทางออนไลน์ก็พบว่าไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆไทม์ไลน์พัสดุไปถึงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากระทั่งล่าสุด ยี่สิบเก้า เมษายนผ่านไป สิบเก้า วันแล้วยังไม่มีความเคลื่อนไหวกระทั่งมีคนส่งรูปมาให้ดูเจ้าตัวแทบช็อกเมื่อเห็นพัสดุกองโตที่รอส่งให้ลูกค้าจำนวนมากพร้อมระบุว่าของที่ตนส่งไปคงเน่าหมดแล้วใช้เวลานานมากมีใครให้มากกว่านี้ไหมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ